สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ Kru-Peat เหมือนเดิมนะครับ จะมาสอนงานชิ้นที่2นะครับ Excel ครั้งที่2นะ ครั้งนี้นะครับจะใช้มาเป็นโปรแกรม Excel บ้างนะครับ เพราะว่าครูได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับ นี่เลย นะครับล็อกอินไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นบัญชีแท้นะครับ <laughs> ไหนๆก็มีบัญชีแท้แล้วก็สอนหน่อย แต่ว่านักเรียนสามารถล็อกอินได้ฟรีนะครับล็อกอินได้ฟรีนะ มันใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าอาจจะจำกัดบางฟังก์ชันนะอ่ะทีนี้เราไปเริ่มงานชิ้นที่ 2 กันมาดูก่อนนะครับ งานชิ้นที่2เนี่ย <laughs> มีรูปไปฟ้องด้วยนะครับ นี่เลย ให้นักเรียนเก็บรวบรวมข้อมูลต่อไปนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ เราจะมีทั้งหมด 12 ข้อมูลใช่ไหมนะครับ หาค่าเฉลี่ยผลรวมค่าสูงสุดค่าต่ำสุด แล้วก็จำนวนข้อมูลอันนี้ก็คล้ายๆแบบเดิมนะครับ แต่ pivot table เนี่ย นะครับประกอบไปด้วย 6 คอลัมน์ดังนี้เนี่ยคือ pivot table เนี่ยในมือถือมันจะไม่รองรับนะครับ ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ก็แก้ปัญหาโดยวิธีทำแบบเดิมนะครับ ก็คือแบบครั้งแรกแบบปกตินะครับในการ Export ออกมาเป็นกราฟ แล้วแต่ว่าจะให้โชว์อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าหน้าสู่โปรแกรมตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก Workbook เปล่า เราจะได้หน้าแบบนี้ใช่ไหมนะครับ เมื่อเราได้หน้าแบบนี้เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็อาจจะเป็นหัวเรื่องก่อนก็ได้นะครับ เช่น อาจจะ merge cell เราต้องมีทั้งหมดกี่คอลัมน์นะเมื่อกี้ 6 คอลัมน์ใช่ไหม ก็จะ merge cell ก่อนนะครับ merge cell ทั้งหมด 6 คอลัมน์นี่ครับ ใช้คำสั่งประสานและจัดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ ข้อมูลแสดง น้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูง นะครับของนักเรียนม.ปลาย โรงเรียนเศรษฐบุตรอะไรแบบนี้นะครับอ่ะปึ๊บได้แล้ว แล้วก็ใส่สีไปอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราใส่สีได้ปกติ ใส่อะไรดีอะสีชัดๆหน่อย สีเหลืองโอเคนะครับปึ๊บทีนี้ครับ ตรงนี้แหละ เราจะมาแทรกครับ เราจะมาแทรกตารางครับ แทรกอย่างนี้ครับ เราจะไปที่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีเมนูหน้าแรกตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกคำว่าแทรก แล้วก็เลือกคำว่าตาราง เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราคุมไปทั้งหมด 6 คอลัมน์ใช่ไหม นะครับ 6 คอลัมน์มันก็โผล่มาเลย 6 คอลัมน์นะครับแป๊บนึงนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แป๊บนึงนะครับ <laughs> โอเค ค้างเฉยเมื่อกี้นะครับ 6 คอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรก double click ครับ ไม่ใช่ double click ดิ double tap แล้วก็ลบคอลัมน์1ออก แล้วก็พิมพ์คำว่าชื่อ อันนี้เหมือนกันครับ ลบคอลัมน์2ออก แล้วก็พิมพ์คำว่าระดับชั้น อันนี้ลบคอลัมน์3ออก พิมพ์คำว่าห้อง นะครับ แล้วก็ อันนี้พิมพ์คำว่า เพศใช่ไหม ลำบากนิดนึงนะครับนักเรียนครับทำในมือถือเนี่ยบอกเลยว่าลำบากมากนะครับเพศแล้วก็อะไรนะน้ำหนัก นะครับตรงนี้นอนหนูมันเกินมา ตรงนี้ครับ ส่วนสูง เมื่อได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็จัดการ ข้อมูลไปเลยนะครับอันแรก ขอใช้ชื่อเหมือนเดิมแล้วกันนะ พีทนะครับแต่จะขอตัวอย่างไม่เยอะแล้วกันสัก6คนแล้วกันพีทพุง อันเดิมนะครับเมงพุยแล้วก็ พยูน <laughs> แก๊งเดิมเลยนะครับ เพชรปลอม นะครับแล้วก็ พระแพง6คนยัง6แล้วนะครับอันนี้อยู่ม.5 นะครับ อาจจะมีดอทด้วยดีกว่าเพื่อความสวยงามม.5 อันนี้ม.4 อันนี้ม.5 ม.5 จะเยอะหน่อยละกันนะครับเพราะครูสอนม.5 อันนี้ม.6 แล้วก็มีพี่ม.6 อีกคน ปุ๊บ เลือกม.6 ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับห้องเป็นห้อง11อันนี้ห้อง12อันนี้ห้อง5อันนี้ห้อง4แล้วกันห้อง5พิมพ์เลขไหนได้ก็พิมพ์เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เลข2อันนี้เลข5เพศนะครับ พีทเป็นเพศชาย นะครับพุงเป็นเพศชายพุยเป็นเพศหญิง ที่เหลือพยูนเป็นเพศหญิงเพชรปลอมเป็นเพศหญิงและสุดท้ายก็เป็นเพศหญิงครับ ทีนี้น้ำหนักอันนี้คือ create ได้เลยนะครับเอาตามความเหมาะสมนะตามความจริงนะครับไม่ใช่นักเรียนใส่น้ำหนัก800อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเวอร์เกินนะครับ <laughs> อันนี้80อันนี้ครับ78อันนี้65อันนี้72มีแต่คนน้ำหนักเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็40 46อ่ะ52อ่ะทีนี้ส่วนสูงครับอันนี้สูง181เนอะ โหนี่เกินไปเป็ดหรือเปล่าเนี่ย นะครับ181อันนี้สัก174ป่ะ อันนี้182 185ไปนะครับอันนี้165แล้วก็149นี่เตี้ยหน่อยแล้วก็158อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อได้ครบแล้วใช่ปะนะครับเนี่ยครบแล้วเราก็จะได้ตารางแบบนี้นะครับมันดูยากหน่อยนะนักเรียนเพราะว่า มันเล็กๆเนี่ยนะครับ เซลล์เนี่ยเล็กมากแต่ละอันนะครับเมื่อเราได้แล้วใช่ไหมตรงนี้คัดกรองเหมือนเดิมครับเรา บอกไปแล้วนะครับพวกตรงเนี้ย เราเลือกได้เห็นไหมเราสามารถฟิลเตอร์ได้เลยเห็นไหมครับว่าอยากต้องการกองไหนอ่ะกองตัวเลขนะครับมากกว่าเท่าไหร่ดีแน่เอาคนสูงมากกว่า180สิให้แสดงซิกดไปเลยปึ้ง นะครับ เฮ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะครับ กองตัวเลขนะครับ มากกว่า180 มาแล้วเมื่อกี้ครูลืมกดถูกนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ยกเลิกตัวกรองก็ แป๊บหนึ่งอะไรเนี่ย โอเคมาแล้วนะครับ ยกเลิกตัวกรอง ก็กลับไปตรงนี้นะครับแล้วก็ล้างไม่ใช่ล้างนี่คลิกไปที่ตรงนี้ครับ มันจะลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันเล็กมากนะครับ ล้างตัวกรองเรียบร้อยครับข้อมูลก็กลับมาเป็น6ข้อมูลเหมือนเดิมแต่ว่านักเรียนต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่นะ12นะครับทีนี้ครับ ทีนี้เนี่ย การบวกเนี่ยนักเรียนก็อาจจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เช่นตรงนี้ครูจะเว้นช่องไว้ตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับเอาว่าเป็นอะไรนะผลรวมตามโจทย์ที่ให้หาใช่ไหมค่าเฉลี่ยนะครับ จำนวนนะครับจำนวนข้อมูลจำนวนข้อมูลเขตข้อมูลนะครับ ว่าพิมพ์ก็ยาก แล้วก็ค่าสูงสุด นะครับแล้วก็ค่าต่ำสุด ทีนี้เรามาหากันครับว่า ผลรวมของอันนี้คืออะไรผลรวมของน้ำหนักคืออะไรนะครับ เราก็ใช้สูตรสิครับนี่ไงคลิกตรงนี้ลูกศรตรงนี้เห็นไหม นะครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับหน้าแรกแล้วเลือกไปที่สูตรครับนี่ไงง่ายเลยเห็นไหม ผลรวมอัตโนมัติ คลิกไปเลยE9 ไม่ใช่นะครับเราต้องอะไรนะ เราต้องเป็น table 1 วงเล็บน้ำหนักก็คือหาผลรวมของคอลัมน์นี้ก็กดถูกไปเลยนะครับค่าเฉลี่ยก็เหมือนกันนะครับปึก แล้วก็เลือกตั้งแต่อันนี้ถึง table 1 แล้วก็กดถูกเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็ นับตัวเลขนะครับก็คือจำนวนอันนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมี6ใช่ไหมครับแล้วก็นับไปเลยแล้วก็คลิกไปเลยแล้วก็สุดท้ายยังเอามากสุดครับค่าแม็กครับ กดถูกแล้วก็สุดท้ายค่ามินก็คือน้อยที่สุดครับคุมไปแล้วก็กดถูกนะครับเนี่ยเราได้มาแล้วเห็นไหม เราได้มาแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับ เราอยากจะลากเนี่ย แต่มันลากไม่ได้แล้วฮะนะครับจริงๆมันอยากลากตรงเนี้ย นะครับให้มีค่าตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนี่ย double click มันลากไม่ได้ ก็คือต้องหาเหมือนเดิมนะครับในส่วนของช่องส่วนสูงนักเรียนก็หาเหมือนเดิม ก็คือใช้สูตรเหมือนเดิมผลรวมอัตโนมัติง่ายๆครับเสียเวลานิดหน่อย คือมันช้าตรงไหนรู้ปะมันช้าตรงที่มันเล็กครับ <laughs> นักเรียน มันช้าตรงที่ตัวมันเล็กเล็ก มือครูก็ใหญ่นะครับเนี่ยดูทศนิยมเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปปรับกันว่าแก้ยังไงนะครับ จำนวนข้อมูล นะมีทั้งหมด6เหมือนกันส่วนสูงนะครับแล้วก็ มากสุดนะครับ มากสุดสูงเท่าไหร่นะดูจากกราฟดูจากตาเปล่านี่รู้เลยว่า181เอ้ย185นะครับ แล้วก็น้อยที่สุดอันนี้ก็น่าจะ149มั้งนะครับเนี่ย โอเคทีนี้ครับไอ้ทศนิยมมันเกินทำยังไงอ่ะมาคลิกที่ format ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ นะครับ แป๊บนึงนะครับ นั่นแหละ เจอไหมเอ่ย นี่ไงครับ เลือกรูปแบบตัวเลขนะครับ เอาทศนิยมไหมอ่ะเนี่ย เอาทศนิยมไหมอ่ะ เอากี่ตัวนะครับเนี่ยแบบเนี้ยตัวเลขเนี่ยครับเอาทศนิยมกี่ตำแหน่ง บอกได้เลยนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ครับ จัดรูปแบบ ตัวเลขนะครับ เป็นสกุลเงินไหมเลขบัญชีไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับ เราต้องการทศนิยมกี่ตำแหน่งเราสามารถเลือกได้นะครับใส่ลูกน้ำไหมอย่างเงี้ย นะครับใส่ลูกน้ำก็ได้ผลรวมอย่างเงี้ยนะครับก็ติ๊กถูกได้เลยนะครับ โอเคเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ปรับคล้ายๆกับคอมเลยอันเนี้ยจะใช้ง่ายกว่า Google Sheet นิดนึงนะครับ Google Sheet อาจจะดูยากกว่านะครับสีทรงสีฟอนต์นี่ได้เหมือนกันนะเนี่ยตารางตรงนี้นะครับเราอยากจะใส่เนี่ย เราใส่แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็เส้นขอบ เราก็ใส่ตรงนี้ผลรวม แล้วก็เทสีไป อันนี้ไม่ใช่เติมสีละใช่ไหมใช่ใช่ เอาเป็นสีเหลืองตรงนี้เป็นสีอะไรดีก็คุมไป แล้วก็เรียกเป็นเติมสีตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วสุดท้ายเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถปรับได้ครับ ปรับได้ปรับได้อย่างเงี้ยครับเห็นไหม เนาะข้างล่างนี่คือเสร็จแล้วตารางนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ทำอะไรครับ แผนภูมิวิธีการที่จะแทรกแผนภูมิเนี่ยทำแบบไหน นะครับ นี่เลยต้องคุมตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องคุมก่อนอยู่ที่ว่าเราอยากให้แทรกอะไรบ้างนะครับแผนภูมิเนี่ย ก็เลือกไปที่แทรกนะครับ แผนภูมิอยู่ไหนแผนภูมิ นะครับเลือกไปแผนภูมิแบบไหนด่ะแผนภูมิคอลัมน์ เนี่ยครับ ก็แทรกเข้าไป เนี่ยครับ นะแต่อันนี้มันเป็นแผนภูมิเปล่าเพราะว่า อะไรครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกนะครับเรายังไม่ได้เลือกที่จะให้มันแสดงนะครับ เรายังไม่เลือกให้มันแสดงว่าเราจะให้มันแสดงอะไรบ้างเช่น ต้องการให้มันแสดงชื่อ พีท เนี่ย นะครับ ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับมันค้างอ่ะ จุด ชุดข้อมูลที่1แป๊บนึงนะครับเราต้องคุมก่อน โทษทีทุกคนนะครับ อ่ะเนี่ยครับเราคุมตรงนี้ปุ๊บ นะครับ เอางี้ก็ได้อะ ลำบากมาก เนี่ยเราต้องการเราแทรกแผนภูมิเลย ลองคุมทั้งหมดแล้วแทรกเลยนะครับ ลองคุมทั้งหมดแล้วแทรกเลยนะ ไม่ใช่แทรกตารางนะต้องแทรกแผนภูมินะครับ แผนภูมิอยู่ไหนนะอยู่นี่ครับ เนี่ยแล้วเราก็เลือกดูนะครับว่าเราจะเอาเป็นแผนภูมิอะไร เนี่ยครับมันก็ขึ้นแบบนี้ นะครับเพจปลอมพร้อมชื่อเลยเนี่ยนะครับพร้อมชื่อเลยแล้วก็อยู่ห้องไหน นะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแผนภูมิได้นะครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยชุดข้อมูลเนี่ย นะครับชุดข้อมูลคืออะไรครับ ชุดข้อมูลที่1เนี่ยเรา double click ได้ไหมอ่ะอันนี้มันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ นะครับ ชนิดเราเลือกไปแล้วนะครับก็คือแผนภูมิอันนี้แหละถูกแล้ว สีเราเปลี่ยนสีได้นะทุกคนนะครับเราเปลี่ยนสีได้ ต้องการเป็นสีอะไรเราเปลี่ยนได้สไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาลองเล่นดูก็ได้เค้าโครงนะครับจัดรูปแบบแบบไหนได้หมดเลยนะครับ จริงๆตรงเนี้ยไอชุดข้อมูลที่1เนี่ย ชุดข้อมูลที่1เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือน้ำหนักส่วนด้านขวาคือส่วนสูงนะของทั้งหมด6คนแบบเนี้ยเราก็จริงๆในคอมมันเปลี่ยนได้อะนะครับอันนี้ไม่แน่ใจอ๋อได้เหมือนกันครับแต่มันเล็กมากๆเลยเราก็ตั้งชื่อว่านะครับตั้งชื่อว่าแผนภูมินะครับ แสดง น้ำหนัก และส่วนสูง ของนักเรียนม.ปลาย แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมแล้วชุดข้อมูลที่1ครูต้องการ double click ชุดข้อมูลที่1เนี่ย มัน เนี่ยนักเรียนครับนี่คือข้อจำกัดแบบ ข้อจำกัดของแผนภูมิเลยว่าแบบ มันใช้งานยากมากนะครับมันใช้งานยากมาก นะมันไม่สามารถแก้ไขตรงนี้ได้อะนะครับชุดข้อมูล1 2เนี่ยครู double click ไม่ได้เลยอะนะครับมือนิ้วใหญ่หรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรชุดข้อมูลที่1เราก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรครับ มันคืออะไรนะ มันคือน้ำหนักชุดข้อมูลที่2คืออะไรครับส่วนสูงเราก็อาจจะมาเขียน mark เว้นไว้ก็ได้ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับว่า ชุดข้อมูลที่1เท่ากับ ส่วนน้ำหนัก นะครับ แล้วก็เว้นชุดข้อมูลที่2เท่ากับ ส่วนสูง แล้วนักเรียนก็ merge cell merge ปุ๊บ ปุ๊บอยู่ไหน merge cell ผสานนะครับ ผสานเซลล์ ในเมื่อมันใช้งานยากนักแล้วก็ปรับแต่งตามหน้างานเลยนะครับ อันนี้สีอะไรนะสีเขียว แล้วก็เทสีสิครับสีเขียว สีเขียวอยู่ไหนเนี่ย นี่เลยได้ไหมอ่ะได้อยู่นะครับอันนี้สีน้ำสีฟ้า อ่ะก็ได้อยู่เห็นไหมครับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็แทรกอะไรครับแทรกชื่อของตัวเอง insert มาหัวข้อ insert ครับแทรกอะไรครับแทรกกล่องข้อความก็ได้หรือจะแทรกรูปภาพก็ได้นะครับ กล่องข้อความ นายสลันสังทองม 5/99 เลขที่ นะครับพิมพ์ยากมากจริงๆ1 2 3ตัวหนาไหมล่ะขีดเส้นใต้ไหมล่ะก็ได้หมดนะครับ กดเลย เนี่ยครับนี่คือกล่องข้อความ แทรกไปสิเราเติมสีได้เติมเส้นกรอบเนี่ย เติมให้ได้สไตล์รูปร่างแบบไหน สีอะไรก็ได้ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับอันนี้มันเป็นพื้นฐานนะเนาะนะครับเป็นพื้นฐาน อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ย่อหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็ได้เหมือนกันนะ เห็นไหมครับเส้นกรอบเติมสีไหมจะเทสีลงไปไหมล่ะ เนี่ยแค่นี้เองครับ แล้วนักเรียนก็เซฟส่งครับเซฟส่งเซฟส่งเซฟส่งเซฟยังไงล่ะ กดตรงนี้นะครับ จะเซฟเป็น PDF ก็ได้นะครับหรือว่าเซฟเป็นไฟล์ Excel ก็ได้นะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย บันทึกเป็นนะครับเนี่ย บันทึกเป็นบันทึกไปที่ไหนครับอุปกรณ์นี้ก็ได้หรือว่า Google Drive ก็ได้แต่อย่างของครูเนี่ยมี OneDrive ใช่ไหมครูก็จะบันทึกไว้ที่ OneDrive นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ทดสอบสอน Excel แล้วก็กดบันทึกไป แค่นี้เองครับแล้วนักเรียนก็ส่งมานะครับหรืออีกในกรณีหนึ่งคืออะไรครับ เราสามารถบันทึกเป็นนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเป็นบันทึกอันนี้นะครับมันจะได้แค่เป็นไฟล์ Excel แต่ถ้านักเรียนต้องการจะบันทึกเป็น PDF เนี่ยนักเรียน ต้องแชร์ นะครับแชร์เป็นเนี่ยครับ PDF ไม่ใช่ Workbook แชร์เป็น PDF เขาก็จะเตรียมไฟล์ PDF ให้เรานะครับแล้วก็แชร์ไปที่ไหนนะครับอย่างเช่นครูจะแชร์ไปที่ ชนทิชาแล้วกันนะครับอันนี้น้องฝึกสอนแชร์ไป ก็กดเข้าไปดูเนี่ยครับ กดเข้าไป เปิดด้วยโปรแกรมที่ดูเนี่ยครับมันก็จะโชว์แบบนี้เลยโอเคไหมนะครับนะอ่ะโอเค นะครับ การบ้านก็มีอันนี้เนาะลองไปดูได้นะครับทุกคนเนี่ยมีรายละเอียดบอกแต่อันเนี้ยที่อัดคลิปอันเนี้ยเป็นของคอมพิวเตอร์นะครับเป็นของเวอร์ชันคอมแต่ที่ครูอัดอยู่ตอนเนี้ยเป็นของเวอร์ชันมือถือนะครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นของเวอร์ชันมือถือนะครับแต่อันนี้เป็นของเวอร์ชันคอม
กดไปเลยครับ ปึ้ง
โอเคเนาะ
เห็นไหมครับ มันจะได้มา
นะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับมีอะไรสงสัยก็สามารถ ทักสอบถามครูได้ตลอดนะครับถ้าครูว่างก็จะรีบตอบทันทีนะครับยังไงไว้เจอกันนะครับมีปัญหาอะไรถามได้ตลอดนะโอเคครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ